不枉此生
กลับลั่วหยางไปเป็นคุณหนูเถอะ
เจ้าบ้าไปเฉอไฟอุตส่าห์เห็นเจ้าเป็นเพื่อนทุย ลาขาดกันไปเลย ตาไปใช่ตาไปใช่เสี่ยวสือโถพวกเจ้าตื่นได้แล้วนี่มันกี่ยามแล้วยังนอนอยู่อีก รีบตื่นได้แล้ว
ข้าดื่มหนักไปหน่อย
มีอะไร
พวกเจ้าไปล้างหน้ากันก่อนเถอะข้าจะไปหาพี่หญิงฉุน
อืม พี่หญิงฉุนละ
พวกท่านตื่นแล้วเหรอ เมื่อคืนพวกท่านดื่มหนักจริงๆ นี่น้ำแกงแก้เมาค้างข้าต้มไว้ให้อ่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณไต่กงเออพี่ฉุนไปไหนแล้วเหรอ
คุณหนูใหญ่เถียนกับผู้ติดตามของนางขึ้นฝั่งไปเมื่อเช้าแล้วล่ะ บอกว่าเปลี่ยนการเดินทางหรืออะไรนี่แหละอ๋อจริงสิ นางฝากจดหมายไว้กับข้าด้วย สั่งให้ข้ามอบให้พวกท่านนะ
ยุทธภพกว้างไกล มีวาสนาย่อมได้พบ
ไปแล้ว
เฮ้ย ข้าไม่เข้าใจเลยจริงๆ เจ้าดูสิจู่ๆนางก็ไปไม่บอกลาสักคำเมื่อคืนดื่มกินเล่นก็สนุกดีนี่
เจ้านั่นแหละที่สนุกเพราะแม่นางเถียนฉุนมีมารยาท แต่นางจะสนุกด้วยหรือไม่นั้น ใครจะไปรู้
นี่เจ้าหมายความว่ายังไงข้าไร้มารยาทตอนไหน
เราอาศัยเรือนางแต่เจ้ากลับนอนเตียงนางเนี่ยนะมารยาทข้าว่าที่แม่นางเถียนฉุนจากไปไม่ลาเป็นเพราะเจ้านี่แหละ
อะ จะพูดแบบนี้ไม่ถูกนะเจ้าก็เห็นนี่ว่านางชวนข้าเอง ฮะข้ารู้แล้วล่ะเจ้าไม่พอใจเพราะพี่ฉุนไปแล้วเจ้าชอบนางใช่ไหมล่ะ ถ้าชอบนางแล้วก็เจ้าตามไปรับใช้นางสิ
ข้ารับใช้ใครก็ได้ แต่ไม่รับใช้เจ้าแน่
เจ้า
เจ้าอะไร ไม่อยากฟังก็ไปซะหวังเสี่ยวสือให้ไปแต่ข้าไม่ให้ไปไปให้ไกลๆเลยไม่ต้องมากวน จะบอกให้นะ คนอย่างเจ้าไม่เหมาะกับยุทธภพ เจ้ามันอ่อนแอเกินไปกลับลั่วหยางไปเป็นคุณหนูเถอะ
เจ้าบ้าไปเฉอไฟอุตส่าห์เห็นเจ้าเป็นเพื่อนทุย ลาขาดกันไปเลย
เดี๋ยวนะใช้ไม้นี่อีกแล้วเหรอ
กำราบเด็กผู้หญิงมีแค่สองไม้หนึ่งไม้แข็งสองไม้อ่อนข้าได้แต่ไม้แข็ง เจ้าล่ะ
เมื่อกี้ข้าไป เมื่อกี้ข้าไปจองเตียงกับอาหารที่โรงเตี๊ยมให้นางมา
ช่างเถอะ ตอนนี้งอนหนีไปแล้ว ถือว่าทะลุเป้า
เป็นเพราะไอ้หีบอัปมงคลนั่น แถมต้องฝ่าร้านขนมนั่นไปอีก นางหนีไปก็ดีแล้ว เพียงแต่ว่าถ้าเจ้าจะกล่อมให้นางกลับมาต้องพยายามกันสักหน่อย ลำบากเจ้าละ
เรื่องกล่อมยกให้เจ้า ไม้อ่อนเจ้ารับไป
ทำไมเป็นข้าล่ะเฮ้ยเจ้าเป็นคนทำให้นางโกรธแท้ๆหยุดเลยนะ
คนใจร้ายหน้าไม่อาย เสี่ยวสือโถเจ้าหินเซ่อไม่ยอมออกมาช่วยข้าเลย ไอ้พูดผีเห็นยังกลัวไอ้งี่เง่าเสี่ยวสือโถโมโหเว้ย เดี๋ยวนะ